มาปีสี่ครับผมปีสี่ปีสุดท้ายแล้วนะครับใช้สองเพลงคือพัมกับเออเออพัมเนี่ยของ จี เฟน ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้ จี เฟน ได้ถ้วยทั้งหมดเก้าถ้วยด้วยกัน
อืม
เป็นเพลงที่ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ท่อนไหนนะมันจะมีท่อน high note ที่เป็นสาม step ของยูจูอยู่อะที่แบบขึ้นปี๊ดเลยเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่แข็งแรงร้องเพลงนี้ไม่ได้ส่วนอันที่สองเนี่ยคือโอโอเพลงนี้ของ
อืม
J-Idol เองเลย
อ่า
โซยอนเนี่ยไม่แน่ใจว่ารายการเลือกให้หรือโซยอนเลือกเองแต่โอโอก็จะมีความ
แต่ว่า
swag อยู่
เขาบอกว่าเพลงทุกเพลงรายการเลือกหมดเลยที่มีคนมาคอมเมนต์
ใช่แต่รอบนี้เราไม่รู้แล้วเหมือนกันอาจจะเหมือนเดิมแล้วมั้ง
ใช่
อาจจะเหมือนเดิมละมั้ง
อืมเราไปดูกันแล้วกันนะเพราะสองเพลงนี้ก็คือคนคนละแนวเหมือนกันอันนี้คือไอ้พัมเนี่ยออกแนว fairy ส่วนโอโอมันก็จะแนวลาตินอเมริกา
อืม อ่า
แต่อันนี้ใช้ห้าคนเลยเหรอหนึ่งสอง
อืม
ห้าป่ะ
สี่
ถ้าแขนนี่แขนใครแขนคนข้างหลังโอเค
anyway ช่างมันเถอะ
อ๋อ
ตกใจ
อ๋อทีนี้
ใช่
น้องปุ๊ดปิ๊ดปุ๊ดปิ๊ด
เออเปิดมาดีนะ
ดี
ใช่ มีน้องที่อยู่ไอใช่ป่ะ
inner ดีด้วย
ไอ้น้องคนที่เต้น Next Level คนเดียวอ่ะ
น้องคนนั้นอะ นี่ก็เสียงดีเถอะ
อืม แล้วด้วยความท่าเต้นคือยอจาชินกูอ่ะ
น้องคนนี้ น้องคนเมื่อกี้คือเห็นแล้วนะว่าแบบอะไรเด่นก็คือหากล้องเก่ง
อืม อืม
น้องเสียงทุ้มไปสำหรับเพลงนี้
อืม
แต่ว่าเทคนิคการร้องไม่แย่
อืมใช่
มันอาจจะทำให้น้องเด่นก็ได้นะ
อืม ฟังดูดิ
อืม เฮ้ยสองคนนี้รักจัง
ชอบสองชอบน้องคนนี้
คนแรกไง
อืม
ใช่ป่ะคนแรกวะ
อืม ใช่
ใช่คนแรกเลย
น้องปุ๊ดปิ๊ดปุ๊ดปิ๊ด
แต่เสียงน่ารักจริงแบบเสียงแบบสะดุดหูอะ
ใช่
เนี่ยเสียงแบบ
เสียงดี
น้องเป็นคนที่เสียง
อืม
คือเสียงสูงก็สายแต่ว่าเสียงทุ้มก็คือมีพลังอ่ะ
ใช่
น้องคนนี้ก็ดี
ใช่
โอ้ยชอบเสียงคนนี้จัง
จริง
สบายหูอะ
อืมมันดูมีความ fairy อยู่ในตัวเองเลยอะ
ตอนแรกนึกว่าแบบ
อุ๊ย
นึกว่าน้องคนเมื่อกี้จะได้เปรียบเพราะเสียงทุ้มแบบแต่ว่าก็คือแต่เป็นว่าสามคนที่เหลือก็ทุ้ม
ใช่
เอาตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ
เออส่ง
นี่ไงน้องเธออยู่ขวาสุด
นี่
เบนฉันเอง
อืม อุ้ย
น้องคนนี้ให้ feel ไอ้นี่มากเลยอ่ะ
อุ้ยดีจัง
โอ้ย
อืม feel โซยอนมาก
อืม
จริง
คือ ขอ
ลูกสาวอ่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะแป๊บนึงโทษ <laughs> ตอนนี้เปิดตัวทีละคนแล้วเดินมาเรากำลังจะบอกว่าน้องคนที่สองก็คือคนเนี้ย
อืม อืม
feel โซยอนมากแบบ
โอ้เจอสวยมากอืม
ของมดกันกันเดิน
มินิมีมากอ่ะ
แบบเออ
อืม
เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
อืม อันนี้ก็พอได้อันนี้ feel ซูจินเหมือนกันนะ
อืม
แต่เดี๋ยวคนเนี้ย
เนี่ยดูดิ
นี่เป็นไงลูกกู
ชื่ออะไร อินเค
โอ้โห
อืม
ใช่น้ำเสียงดีมากเลย
ดี
อืม
feel มิยอนวะ
อืมใช่ อืมมียอน
ใช่มิยอนปะวะ
มียอนต้องเบากว่านี้
ชื่อ
ซูจินพี่ว่านี่ไง
เออแต่ชอบน้อง น้องชอบน้องนะ
อืม
ลูกสาวฉันเอ็นจูดดี
energy ดี
อืม ในท่อนมิยอน แล้วลองมินนี่ด้วย
น้องคนเนี้ยมินนี่ผสมกับโซยอนอ่ะ
อืม อืม อืม
ส่วนน้องคนนี้ก็คือแบบตัวเองซึ่งดีนะดี
อืม อืม
เอาละ
โอ้โห
เราว่าทีมนี้เราเลือกได้ประมาณสามสี่คน
เยอะมาก
เลือกยากอ่ะ
เออ เออ เนี่ยอัน
อืม
อันเนี้ย mix ดี ดู smooth
โอ้ย
ไม่เลือกไม่เลือก
ไปไปทั้งชั้นเลยได้ไหม
ไม่เลือก
เอ่ม เพลงแรกก็คือน้องคนนั้นแหละที่เราจิ้มว่าเสียงน่ารักเนาะ
เออ
อืม
แต่น้องคนนี้ก็คือดีมากเหมือนกัน
ก็มี next level ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเทียบเทียบคือถ้าเกิดต้องเลือกก็คือเลือกน้องคนนั้นมากกว่า
น้องคนที่เปิด
อืม
ใช่
ไปใช่ไหม
อืมอืมแกน้องคนนี้ป่ะ
ส่วนเพลงที่สองไม่ไม่ไม่หมายถึงเพลงแรกเพลงแรก
มีมีมีเพลงแรก
อ๋อเพลงแรกคนนี้ไม่แต่คนที่สองอ่ะ
คือน้องคนนี้ ส่วนเพลงที่สองอ่ะเพลงที่สองก็คือ
อีกคนที่ลองเปิดอ่ะ
คนคนที่แบบคนที่เราจิ้มอ่ะมิ
น้องน้องโซยอนกับ
น้องโซยองมี
ลูกสาวคนนั้น จริงๆจริงๆฉันก็ชอบเมนฉันอยู่แต่ก็แบบ
แต่เพลงนี้ต้องให้คนนั้นจริง
ใช่แต่
จริง
อืม
ว่าน้องคนเราน้องคนนั้นน่ะได้อ่าและทุย จุดแข็งก็คือ น้องมีความเป็นตัวเองแบบ
อืมอืมนี่นี่คือฉัน
ทำทำให้เพลงนั้นเป็นเพลงของตัวเองได้แบบ
เออ
อันนี้คือ
เออ
เออเออ
พวกคนไหน
น้องเมนเธอ
น้องเธอน้อง
ลูกฉันใช่ไหม
ใช่
อ้วน
อ่าโอเค อย่าไปบูลลี่น้อง
เออ
ไม่ใช่บุรีแต่มัน <laughs> ขอโทษครับ
ก็ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าดีเพราะแบบคนอื่นคนอื่นมันจะมีไว้แบบ
เออ
เราเห็นภาพตอนทับแต่ว่า
แต่น้องเป็นน้องอ่ะอืม
คือน้องเขาก็จะเป็นเออแต่ว่าแค่จะเห็นแบบ
คือเราแค่รู้สึกว่าน้องอ่ะเขาจะมีเรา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 เห็น energy กับ passion เวลาน้อง move เวลาน้องเต้นอะไรเงี้ยน้อง
อืม
ใช่
มีน้องมีสไตล์เป็นของตัวเองที่ค่อนข้างชัด
อืม
อืมอืมอืม
ซึ่งเราว่าดี ดีสำหรับการเป็นไอดอลมากๆเลย
มี
อืมอืม
อืม
character ไง
ถูกใช่
ใช่
อืม
ก็เลยเลือกยากระหว่างน้องคนนั้นกับน้องโซยอนคือน้องน้องที่เหมือนโซยอนคือน้องอาจจะไม่ตั้งใจให้เหมือนน้องอาจจะเป็นตัวเองนั่นแหละแต่ว่า
แต่ energy เขาเหมือน
แต่น้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
เออแต่ว่า
กันอ่ะ energy
อืม
ด้วย
เขาคล้ายกัน
ใช้คำว่า
อะไรอะไรอะไร
ปะนึกออกแล้วจำเพลง Power ได้ปะที่เป็นแดน
เออเออเออ
แดน น้องคือคนที่เต้นคนแรกแล้วร้องคนแรกเต้น
เออจำไม่ได้ละ
ต้องย้อนกลับไปดู
ที่เสียงคนนั้นเลยเออแต่เสียงดีที่เราดู
คือจะบอกว่า
เออ
คือที่เรารู้สึกว่าเหมือน feel คนนั้นคนนี้แบบเพราะมันอาจจะเป็นเพลงของเขาไงก็
เออเออเออ อืมอืม
อ่ะ
เลยเราเลยอาจจะมีแบบ
มีกลิ่นไวท์มาเออ
มีผ้าเออแต่ว่า นั่นแหละก็เลยแบบ
คืออยากจะจิ้มสักสี่คนเลยอย่าง
เลือกยาก
ใช่ไหม
ทีมแรกก็คือมีน้องคนนี้กับกับน้องคนที่เป็น all rounder
ใช่
เอามีเฮียนะ
น้องที่น้องที่ next level เธออะเออแล้วก็ทีมที่สองก็จะเป็นก็จะเป็นน้องที่เหมือนโซยอนกับลูกสาวฉันอะ
ใช่ น้อง
ใช่
อืมอืมอืม
ก็คือแบบโดดมากแบบ
จริงเออได้สี่คนจริง ไม่ได้ไงได้แค่สองเพราะว่าอย่างที่บอกมีโควต้าชั้นปีเหมือนแต่ละชั้นปีจะเดบิวต์ได้กี่คนเท่านั้น
แต่
เอาที่สบายใจเลย
คือถ้าเลือกจริงๆเราก็คงเลือกน้อง
เหนื่อย
นะ
เนาะ
น้องเนย
เหนื่อยกู
เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยอ๋อก็รู้ว่าน้องเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยกูเหนื่อย
น้องโซยอนกับน้องอ่าทีมแรกที่
ไหนวะ
เออคนนั้นอะ
เออ
อืมที่ต้องแบบถ้าเกิดสมมติเลือกได้
เออ
คนนี้ไง
แค่สองเนาะ
คนนี้ไง
ใช่
เสียดายอ่ะทีมนี้เก่งเยอะจริง
เอาผลลัพธ์มาเล่าให้เราฟังด้วย
ได้เดี๋ยวตามไป
แต่แต่ปีนี้เก่งจริงหมายถึงว่า
เพราะถ้า
ใช่ปีสี่อ่ะด้วยอายุเราเรียกอะไร
แบบ
สี่กับ
พี่
สี่กับสองนะดี
เออ
สองคืออะไรวะ
บัตเตอร์กับทวิงเกิล
Twinkle อ๋อ เหรอ
บัตเตอร์โอเคทวิงเกิลเฉย
เออ บัตเตอร์ก็มีน้องเสื้อม่วงนะที่ยังจำได้อยู่ตอนเนี้ย
ๆอืม
คือหมายถึงแบบความเป็นแบบ overall อะแบบ
อย่าปิดปาก
หมายถึง overall เรารู้สึกว่า
อืมอืม
ถ้าเกิดแบบแข่งเป็นทีมแล้วแบบโหวตทีมไหนชนะเราให้
อืม
ปีสองกับปีสี่
ขอทันหมดอ่ะใช่ปีสี่อ่ะที่หนึ่งเลยถ้าเกิดให้เลือกนะ
จริง
อืม
อืม
คือแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ย ดีไม่หยุด
อืม โอเคสวัสดีครับปิด
ฮะ
ฮะ
โอ้ย จบไปแล้วก็ปีหนึ่งสองสามสี่ทุกคนก็เลือกกันไป
วงไม่หยุด เออ เลือกเลือกใครแล้วเชียร์ใครเลือกใครบอกเราด้วย
เหนื่อยจัง เออพิมพ์มาข้างล่างด้วยจะได้ดูว่าใครจะใครคิดว่ารายการน่าจะน่าจะใกล้ปิดไปแล้วมั้งเพราะเมื่อกี้ขึ้นแต่เกือบเดือนที่แล้วอะ
ใช่ โอเค
จริงๆตอนนี้เขาอาจจะประกาศผลไปแล้วแต่เราไม่รู้เออ
เมื่อกี้ใช่ ใช่แต่เรายังไม่รู้ยังไม่ได้ดูนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็เชียร์น้องทุกคนแล้วกันที่เราเชียร์ให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จตามความฝันของน้องนะครับบ๊ายบาย